ครับสำหรับ Infinix Hot 50 Pro Plus นะครับ ในระหว่างการชาร์จนะครับ เมื่อแบตเตอรี่เต็มนะครับ ระบบก็จะมีการตัด อุปกรณ์ชาร์จนะครับนี่ครับก็จะมีขึ้นข้อความแจ้งเตือนนะครับ เราชาร์จวางไว้นะครับ เต็มเมื่อ 18 นาทีที่แล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าการชาร์จสำเร็จโทรศัพท์ของคุณถูกตัดการเชื่อมต่อจากแหล่งชาร์จไฟอัตโนมัติ ซึ่งป้องกันการชาร์จเกินนะครับ เต็ม 100% ระบบก็จะทำการ ตัดทันทีนะครับ ขณะที่เราเสียบสายชาร์จกับอะแดปเตอร์ชาร์จอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจที่หลายคน ต้องการนะครับ Infinix Hot 50 Pro Plus ก็มีฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานและก็ถนอมแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ นี่ครับขึ้นแจ้งเตือนมา ดังนั้นใครที่กังวลว่าชาร์จไว้แล้วก็ไปทำธุระ กลัวว่าจะ ชาร์จต่อเนื่องนะครับ ระบบตัดการเชื่อมต่อเมื่อเต็มนะครับ ก็มั่นใจได้ในส่วนของการ มีระบบความปลอดภัยในการชาร์จแบตเตอรี่สำหรับ Infinix Hot 50 Pro Plus นะครับ